คุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ พระองค์ท่านจะสถิตอยู่ในดวงใจของพสกนิกรไทยตราบนิจนิรันดร์ขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมแสดงความ
วันนี้ จังหวัดตรังมีประชากรประมาณ 635,000 เสริมและพัฒนาภาคการเกษตรตลอดมา โดยได้กำหนดนโยบายที่สอดคล้องและร่วม
ในการป่าพัฒนาเพื่อปรับปรุงพื้นที่รกร้างและเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน พระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 เร็จที่เกิดขึ้นได้แก่ การเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานที่มีชีวิต จากการบูรณาการความร่วมมาแปรรูปมาเป็นภาชนะใส่อาหารเครื่องใช้ต่างๆเพื่อเพิ่มมูลค่า สร้างป่าพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ตรงกับความต้องการของตลาด สามารถสร้างงานสร้างรายได้
จังหวัดตรังมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ3 ล้าน
ชั่วโมงครึ่ง นะครับ ซึ่งอยากจะกราบเรียน ย่อยในแต่ละพื้นที่ ซึ่งจะรับฟังปัญหาจากทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้อง โดยใช้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง มากกว่าการนั่งมโนในห้องแอร์ น้ำฝนหรือน้ำแอร์
น้ำแอร์ตรงนั้นมันรั่วพอดี
น้ำแอร์นะ
น้ำแอร์
ก็เลยได้มีการประชุมกันแก้ปัญหาของพี่น้อง นะครับชาติพันธุ์ ผู้อาศัยอยู่ดั้งเดิม เป็นกลุ่มตระกูล และพี่น้องที่เป็นตัวแทนจาก สภาเกษตรที่มาจากหลายจังหวัดยกมือขึ้นเลยครับที่ไม่ใช่คนตรัง ก็มีบ้าง ไหนขอเสียงคนตรัง ไหนขอเสียงคนตรังหน่อยเร็ว สู้เจ้าบ้านก็ไม่ได้ จังหวัดตรังตอนเย็นแล้ว ก็ไปทานข้าวที่บ้านพรรคพวก ซึ่งก็ถือว่าเป็นพี่ชาย เขาชื่อกำนันนงตรงนี้เขาเรียกอะไร เพราะเป็นพวกผมเป็นพี่ผม มาตรังทุกครั้งก็ไปทานข้าวในบ้านกำนันนง นะครับ ตรัง ผ่านผู้ว่าหลายท่าน จนถึงปลายปี 2566 นะครับน้ำอย่างเป็นระบบของจังหวัดตรังใช้งบประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ ไปครับ เรื่องของ การยกระดับปาล์มน้ำมัน ภาคปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่กระทรวงเกษตรสหกรณ์ตั้งแต่ระดับสูง จนถึงระดับจ้างคนงาน ถึงแม้ว่าคุณจะสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ภายใต้การกำกับดูแลการระบบการกระจายอำนาจ ต้องมอบให้ท่าน อยู่ภายใต้การปกครองของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดโตมาจากแผ่นดินของ14จังหวัด ภาคใต้ และประธานบอร์ดการยางประเทศไทยได้ต่อสู้กับกลุ่มนี้มาตลอด ขอเสียงคนเป็นหนี้หน่อยเร็ว รับราชการ
ครับขอบคุณครับ
เดือนแล้วนะหน้าไม่ไหลเราบอกผมนะ
ก่อนเนี่ยครับตัดสิทธิ์ด้วยเหตุผลที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยประมาณ200-300 ตันประมงส่วนนี้นะครับก็มีความเดือดร้อนค่อนข้าง
นายก สั่งการเป็นคนควรและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคง ของมนุษย์ นดี ยะลา พัทลุง สตูลและตรังเป็นระบบต่อไป วันนี้ อยู่ที่นี่ ทั้ง6หัวข้อที่ผมพูดมาทั้งหมด จะนำเป็นแก้ไขจะนำไปแก้
วิทย์พิทักษ์กรพันลบที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง10ท่านบนเวทีด้วยความเคารพค่ะมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตรังทั้ง10ท่านค่ะขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
แล้วค่ะท่านจะ ขอทางทีมสปกแล้วก็
มือซื้ออะไรอะไรก็คนนี้ซื้อ
ซื้อนี่ก็จะซื้อเหมือนกันนะแล้วก็จะซื้อใหม่
มาอย่างนี้
ผมต้องหอยนะครับ
ย่างตา ลูกใจ
ผม
คือที่ผ่านมาตอนผมเป็นว่าการเที่ยวที่แล้วเนี่ย นะครับเราปราบปรามและจับสินค้าเถื่อน ยกตัวอย่างสินค้าหมูเถื่อนนะครับ เป็นวาระแห่งชาติที่ผมทำแบบเอาจริงเอาจัง มันทำให้ราคาหมูจากราคากิโลกรัมละ50 กว่าดีขึ้นมาถึง80 กว่า นะครับราคายางเราปราบปรามยางที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย นะครับ แบบเอาจริงเอาจังจับและดำเนินคดี นะครับให้ปปงดำเนินสอบเส้นทางการเงินและยึดทรัพย์บางรายก็มีดำเนินคดีก็มีบางรายที่เส้นสายดีก็วิ่งคดีนะครับอันนั้นผมก็สั่งให้ตรวจสอบทั้งหมด มายุคนี้ผมกลับมาเนี่ย ผมได้จัดชุดใหญ่กว่าเดิม เป็นชุดถ้าเป็นเรียกก็คือกองบัญชาการ นะครับของกองบัญชาการชุดพญานาคราชในการปราบปรามสินค้าเถื่อน เรามีเจ้าหน้าที่หัวหน้าชุดอยู่ทุกจังหวัด มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำงานแต่ละจังหวัดไม่ว่าจะเป็นนะครับส่วนของกระทรวงเกษตรกระทรวงการคลังโดยกรมศุลกากรนะครับในส่วนของปมงปปชสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเราจะผสมผสานกันทั้งหมดนะครับเอาจริงเอาจัง และสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของยางพารา ซึ่งเป็นอาชีพหลักของพี่น้องชาวตรังพี่น้องชาวใต้นะครับไม่ปาล์มก็ยาง ผมให้มีการประกาศเขตควบคุมยางทั้ง5จังหวัด นั่นหมายความว่าเวลาคุณจะขนย้ายยางออกจากจังหวัดที่ผมประกาศควบคุมเนี่ยคุณต้องขออนุญาต ถ้าคุณไม่รับอนุญาตแสดงว่ายางนั้นผิดนะครับเป็นยางที่สวมสิทธิ์ในประเทศ ภายในประเทศเราโดยเอายางจากประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ดำเนินคดีทันที และอีกอย่างหนึ่งคือยางทรานสิตหากคุณมีความจำเป็นตามข้อตกลงกฎหมายระหว่างประเทศว่าจำเป็นต้องผ่านบ้านเรา ผมก็กำหนดเวลาชัดเจนว่าคุณต้อง ผ่านบ้านเราภายใน72ชั่วโมงโดยวิธีการประกาศให้ขึ้นทะเบียนทรานสิตยานนั่นคือเอาหน่วยงานทั้งหมดซีลตู้คอนเทนเนอร์นะครับติด GDP รถขนยางของท่านเนี่ยจากประเทศเพื่อนบ้านจากชายแดนต้องออกประเทศเพื่อนบ้านเราภายใน72ชั่วโมงมิฉะนั้นก็กระทำความผิดในการลักลอบค้ายางผิดนะครับยางเถื่อนอันนี้เอาจริงเอาจังเหมือนกันอันนี้ผมประกาศไปแล้วมีผลตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
5 จังหวัด
อันนี้คือมาตรการ
จังหวัดชายแดนใช่ไหมคะ
จังหวัดก็จะมีจังหวัดตากนะครับจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดระนอง แล้วก็จังหวัดเชียงราย5จังหวัดนะครับ
ประมาณ
ติดเขตพม่าเป็นหลักนะครับยางส่วนใหญ่ลักลอบมาจากพม่าถ้าเขามีความพยายามที่จะอ้อมทางเรือก็เรื่องของเขาละแต่เข้ามาก็จะจับเหมือนกันนะครับ
รวมทั้งหมูด้วยใช่ไหมคะท่านคะ
สินค้าทุกประเภทบ้านเราในสินค้าทะลักมาจากประเทศเพื่อนบ้านเต็มไปหมดสินค้าภาคการเกษตรนะครับถ้าเราไม่เอาจริงเอาจัง ต่อให้คนไทยผลิตเท่าไหร่ก็ราคาก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับไม่สามารถควบคุม demand supply ให้ได้เพราะมันเป็นสินค้าเถื่อนทะลักเข้ามาต้องเอาจริงเอาจังเป็นวาระแห่งชาติด้วยนะครับเรื่องนี้
เลยค่ะทีนี้เมื่อสักครู่ได้พูดถึงเรื่องของราคายางใช่ไหมคะท่านการนั้นมันเป็นให้ได้กิโลละ70กิโลละ70นั่นหมายถึงว่าเป็นยางชนิดไหนคะน้ำยางสดหรือเปล่าคะ
ครับ คือตอนใช่ครับใช่ครับ คือตอนนี้ที่ผมออกมาตรการแล้วก็เซ็น MOU กับกระทรวงหลายๆกระทรวงในเรื่องของการใช้ล้อรถยนต์ที่ผลิตจากการยางแห่งประเทศไทย รถหลวงทั้งหมดต้องใช้ที่นี่ ท่อน้ำทุ่นทั้งหลายต้องใช้ที่นี่ซึ่งเรามีการเซ็น MOU หมดแล้วนะครับอันนี้สิ่งเหล่านี้เรากำลังจะทำเราขยายตลาดไปยังจีนและประเทศมหาอำนาจหลายๆประเทศซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เช่นเดียวกันท่านเป็นคนเก่งท่านก็ขยายตลาดยางอยู่ผู้ว่าการยางประเทศไทยก็ขยายตลาดยางอยู่ผมเดินทางไปจีนเที่ยวนี้ก็จะไปคุยเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ถ้าปัญหามันมีอยู่ว่ารัฐบาลเรามีอายุน้อย31ท่านนายกจะยุบสภาแล้ว
เรารัฐบาลภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย นะครับไม่ใช่เป็นรัฐบาลรักษาการ เราจะทำหน้าที่เป็นรัฐบาลตัวจริงเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น มียุบสภาแล้วก็รักษาทำหน้าที่จนถึงได้รัฐบาลใหม่นะครับนั้นก็ยังมีระยะเวลาทำงานอยู่นะครับ
คิดว่าจะต้องคือยังไงก็จะได้ทำต่อ
ครับยังไงยางต้องขึ้นในยุคที่ผมยังเป็นรัฐมนตรีอยู่
ค่ะ
นะ
แล้วมั่นใจไหมสมัยหน้าจะได้กลับมา
การเมืองก็ต้องมั่นใจ <laughs> ขึ้นอยู่พี่น้อง
ตอนนี้มีสสอย่างอดีตสสในภาคใต้อยู่ในมือกี่คนแล้วนะ
มีเยอะพอสมควรครับ
จากที่ลงใต้6จังหวัดเนี่ยครับคิดว่าเสียงชาวใต้ที่มอบให้เนี่ยมันอุ่นใจขึ้นครับ
คือมาเที่ยวนี้นะมาใต้เนี่ยผมอยากจะมา แค่เช็คว่าเรตติ้งเราเป็นยังไง ผมไม่ต้องให้ผมพูดพี่น้องสื่อมวลชนก็เห็นว่า ผมไปแต่ละที่อย่างเมื่อวานนี่ที่อำเภอสวยกลกตอนช่วงเช้าเนี่ย ผมเดินระยะทาง200 เมตรจากสนามฮอ เข้าเวที ผมใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ก็คือพี่น้องมาขอเซลฟี่ขอถ่ายรูปขอจับไม้จับมือคนเป็นหมื่นเมื่อวาน นะครับที่จังหวัดนราธิวาสพอมาที่พัทลุงก็เหมือนกันกว่าจะออกมาได้ก็มืดค่ำมาถึงตรังก็มืดค่ำมาวันนี้ก็เห็นอย่างชัดเจนที่น้องไม่ต้องพูดถึง นะครับ
ก็เหมือนกัน
ใช่ไหมครับแม่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมหมอ
ใช่
คือกำลังใจที่ได้ก็พอจะไปต้านกระแสโจมตีที่พุ่งเข้ามา
เราเนี่ย แต่เราก็ต้องขอบคุณฝ่ายตรวจสอบนะครับอย่าไปโทษเขานะ เขายิ่งตรวจสอบยิ่งตั้งประเด็นขึ้นมาเราก็ต้องรีบไปแก้แต่ละเรื่องนะครับ เรื่องของกระทรวงเกษตรเรื่องของกระทรวงหลายๆกระทรวงมันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ มันไม่มีทำงานได้ 100% ทุกเรื่องหรอกแต่ว่าอันไหนที่มันขาดไปเราต้องไปเติมให้มันเต็มนะครับ
ดูเหมือนกับว่าฝ่ายค้านหรือสังคมก็ดีพุ่งเป้ามาที่พรรคท่านด้วย จะอธิบายอย่างไร
เราคนทำงานก็เป็นอย่างนี้ คนทำงานก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ที่บอกว่าจะตายคาสนามรบนี่ก็ยังยืนยันอยู่เนี่ย
อ๋อยืนยันครับ เราเป็นผมนี่เป็นอดีตทหารผมจบโรงเรียนที่สอนให้ฆ่าคน นั่นคือการทำสงครามนะครับไม่ใช่ไปฆ่าชาวบ้านนะทำสงคราม นะครับแล้วจบหลักสูตรนี้มา อันนั้นเวลาเราเข้าแถวตอนเช้าเนี่ยหลังจากที่จะแยกย้ายไปเรียนนี่คือ เกียรติศักดิ์ของทหารนะครับต้องตายในสนามรบ และเราจะรักษาบรมของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิตนี่คือเราสาบานทุกเช้าปฏิญาณทุกเช้า งั้นเรามาสู่เป็นนักการเมืองเนี่ยเราเป็นทหารเนี่ยผมก็ยึดหลักของวิชาที่ผมเรียนมาคือหากเป็นนักการเมืองก็ขอถ้าจะต้องตายก็ต้องตายในสนามเวทีการเมืองไม่ใช่ไปทำร้ายตัวเองนะครับนั่นนี่ไม่มีนะครับ
ท่านค่ะตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะได้สสกี่คนนะคะ
อันนี้ยังไม่รู้ครับต้องดูประชาชน
แล้วเสนอตัวเองเป็นนายกไหมแคนดิเดตนายกไหมคะ
อ๋อไม่ครับนายกท่านทำหน้าที่ดีอยู่แล้วเราไม่แข่งนายกนะฮะ
ไม่หมายถึงเลือกตั้งสมัยหน้าไหมคะ
เลือกตั้งสมัยหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อย่างในภาคใต้ครับมีกลุ่มการเมืองจากพรรคต่างๆไหลเวียนกันตลอดอย่างกล้าทำนี่ก็มีกระแสข่าวของคุณเฉลิมชัยกับคุณเดชอิศที่ตรงนี้นี่ถือว่าเป็นผลบวกหรือว่ามาเสริมช่วยเสริมได้ไหมครับ
ช่วยเสริมค่ะ
อ๋อพี่ต่อเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาผมรักเคารพท่านมาเสริมผมอยู่แล้วครับ
อ๋อท่านกลุ่มเลยใช่ไหมคะ
และคุณเดช
ไม่ถ้าท่านมาท่านมาเสริมอยู่แล้วครับ
ท่านค่ะอย่างพรรคประชาชนเขาชูสโลแกนก็คือชูสโลแกนมีเราไม่มีเทาอะไรเงี้ยเหมือนพรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามจะดึงพรรค
มีเราไม่มีลุงแล้วเป็นไงแล้วมีลุงจนได้
แล้วของพรรคกล้าธรรมเรามีสโลแกน
เราไม่ใช่เทานะเราคนทำงาน
เรามีสโลแกนหาเสียงอะไรไหมคะ
ไม่ครับ เราไม่มีสโลแกนเราคือตั้งหน้าตั้งตาทำงานเรากล้าทำต้องกล้าทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมือง
แล้ว
พื้นที่สงขลาของคุณเดชอิศนี่ก็เสริมไหมครับ
ก็เดี๋ยวเราต้องฟังจากพี่ต่อก่อน
เมื่อวันท่านพูดกับน้องๆผู้สื่อข่าวให้สัมภาษณ์บอกว่าเหมือนจังหวัดตรังนี่อาจจะต้องคุยกันกับทางพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมนะคะหมายถึงว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี่ของท่านเองจะส่งทุกเขตไหมคะหรือว่าแบ่งพื้นที่กันไหมพันธมิตรกันไหมในการหาเสียง
เรา ไม่ครับไม่ครับการเมืองเดี๋ยวค่อยว่าเอาเรื่องชาวบ้านก่อน ดีใจไหมได้โฉนด
ดีใจค่ะ
ดีใจไหมแม่
ดีใจ
มอสดีใจไหมมอสดีใจไหม
ดีใจมากๆเลยท่านคะอีกนิดเดียวท่านคิดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า
ดีใจไหมครับ ไม่เหนียวแล้วการเมือง
จะเปลี่ยนโฉมภาคใต้